สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะสดที่นี่ทางช่อง Komchadluek tv วันนี้อยู่กับดิฉันยาแล้วก็ลุงแจ่มของเราคุณวิทูลนะคะวันนี้จะพาไป รู้จักกับโครงการดีๆที่เครือข่ายชุมชนคนบางนานะคะ ร่วมแรงร่วมใจทั้งภาคเอกชนที่เขามาร่วมกันด้วยในการที่จะคืนกำไรสู่สังคมมีโครงการดีๆที่เรามองเห็นความสำคัญว่าเด็กๆอนาคตของชาติในชุมชนคนบางนาจะต้องมีความรู้โดยเฉพาะเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะวันนี้นะคะเราจะไปรู้จักรายละเอียดของโครงการนี้กันซึ่งนะคะมีท่านนี้นะคะเป็นโต๊ะโผสำคัญเลยนะคะคุณธรรมพงศ์ตีสิริไพศาลผู้อำนวยการพันธกิจ English Day นะคะไทยแลนด์แล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการโรงแรมอาวาน่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ เป็นการปูพื้นฐานให้เด็กๆ
ครับ
ใช่ไหมครับครับทำไมมาเริ่มร่วมเครือข่ายบางนานะครับ
ครับผม ก็จริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้ามีใครมีเจตนาดีเนี่ยเราก็คิดว่าเพื่อทำเพื่อสังคมก็ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ที่เราน่าจะมีส่วนร่วมด้วยไม่มากก็น้อยนะฮะในในภาระใจที่เรามี
อืม
ค่ะ
ครับ
นะฮะนั่นเป็นความคิดในเบื้องต้น
ค่ะหลายๆคนอาจจะ
อืม
ได้ยินชื่อโรงแรมนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้จักตัวคุณธรรมพงศ์นะคะอาจจะให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ผมก็ธรรมพงศ์ตีสิริพิสารนะฮะก็เป็นกรรมการผู้จัดการของที่โรงแรมเอวาน่านะฮะ
อืม
ก็ได้มีความยินดีที่ไม่ได้มาร่วมซึ่ง
ครับ
ได้รับการชักชวนในเรื่องของเครือข่ายชุมชนบางนานะในด้านของภารกิจภาษาอังกฤษนะ
ครับ อืม แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือว่าเรามาดูว่าจุดอ่อนของเด็กไทยใช่ไหม
ครับ
จุดอ่อนของคนไทยด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
แต่เราไปทำให้เด็กๆดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมจุดอ่อนของเราก็คือว่าใครๆก็บอกเด็กไทยไม่
ครับ
เรื่องของภาษาอังกฤษ
เก่งภาษาอังกฤษอย่าง
ครับ
ใช่ค่ะ
นี้ใช่ไหม
ครับผมครับ
ใช่ไหมมันก็อยู่ในคาใจเราอยู่นะ
คือ
แล้วยังมีเดอะเนชั่นอีก
ครับ
ใช่ไหมอยู่ที่นี่มีสนามบินนานาชาติก็อยู่ที่นี่
ครับ
อืม
นักลงทุนต่างชาติก็อยู่ที่นี่โรงเรียนอินเตอร์ก็อยู่ที่นี่ตั้งสิบ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดแห่ง
ครับครับ
เด็กไทยทำไมจะอ่อนภาษาอังกฤษมันอยู่ในใจเราไหม
นั่นน่ะสิค่ะโดยเฉพาะ
คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือโอกาสที่เรียนภาษาอังกฤษจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนได้รับโอกาสนะฮะ
ครับ
แต่โอกาสที่จะทั่วถึงและให้เกิดสัมฤทธิ์ผลจริงๆเนี่ยผมคิดว่ายังมีกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มที่
อืม ครับ ฮะ
ที่น่าจะยังทำได้แล้วก็เสริมได้อีกนะฮะถ้าเราพูดถึงโรงเรียนที่
อ๋อฮะ
ที่เราเรียกว่าอาจจะไม่ใช่โรงเรียนนานาชาติ
อืม
นะฮะอาจจะเป็นเด็กที่ไม่มีโอกาสไปเรียนหนังสือเมืองนอกหรือเราพูดถึงเด็กที่ไม่มีโอกาสที่จะเรียนในโรงเรียนไบลิงกัวหรือหรือหรืออยู่ในสภาพ
ครับ
โรงเรียนนานาชาติ
แวดล้อม
ครับ
อาจจะไม่มีกำลังพอ
อืมก็ยากพอ
เอ่อ
ก็ยาก
สมควรสำหรับเด็ก
ครับ
ก็เลย
ไทยเนาะ
ใช้จุด
เพราะว่า
ทั่วๆไป
จุดช่องว่างตรงนี้เนี่ยเข้ามา
ครับ
เข้ามาช่วยกันเอ๊ะมาดูจากนะคะภาพที่อยู่หน้าจอเนี่ยสถานีตำรวจ บางนาเอ๊ะไปอยู่ทำไมไปสอนที่นั่นคะทำไมถึงเลือกไปสอนน่าจะเป็นลูกหลานใช่ไหมของของตำรวจ
เด็ก
ครับก็มันก็พอมีที่มาที่ไปอะนะฮะเพราะว่าเริ่มก็คงอาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนบางนาด้วยนะฮะเราก็มีธุรกิจอยู่ในบางนาแล้วก็คิดว่าถ้าเราจะทำอะไรก็น่าจะทำเพื่อคน
ค่ะ
ครับ
บางนาของเรา
ค่ะ
ครับ
นะก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านทั้งทั้งผู้กำกับและท่านรองผู้กำกับโดยโดยเฉพาะท่านผู้กำกับที่ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้กำกับอัธวินเนี่ย
อืม ครับ
แกหลังจากได้ยินได้พูดคุยกันนะตอนแรกก็พูดคุยกันสนุกสนุกว่าเออผมเนี่ยอยากจะทำอะไรที่ที่เกี่ยวกับด้านภาษาให้กับชุมชน
ครับ
นะแล้วก็ผมก็บอกเรียนแกว่าเอ้ผมก็มีทำบางส่วนอยู่บ้างแล้วนะฮะในส่วนของที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเราเองพนักงานของเรา
อืม ครับ
พื้นที่ใกล้บ้านเราหรือแม้กระทั่งไปข้างนอกเอ๊ะทำไมเราไม่ทำให้กับชุมชนที่อยู่ใกล้ตัวของเราแล้วก็เพลินได้คุยแกก็บอกว่าเออมาทำให้กับทางตำรวจที่บางนาดีไหม
อืม ครับ
ผมก็เรียนแกว่าผมจริงๆสนใจเนี่ยสนใจในส่วนของเด็กๆนะแล้วก็เราก็เลยจบเลยก็รู้สึกว่าเออมาทำให้กับลูกลูกตำรวจลูกหลานของของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ครับ
ตำรวจที่สน.บางนาครับผม
ค่ะคือนอกจากคนในชุมชนเด็กๆในชุมชน
ที่เห็นอยู่นี่ใช่ไหม?
ครับครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นลูกหลานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฮะ ครับ
ของบางนานะคะ
ครับ
แล้วก็นี่เขามาคัดเลือกมาหรือว่ายังไงคะ หรือว่าใครก็ได้จะมาเรียน
คือเราถือว่าเราพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็บอกว่าผมคิดว่าเราเปิดกว้างดีกว่านะถ้าลูกคนไหนมีความต้องการจะเรียน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อยากจะเรียนคือต้องการจะเรียนจริงๆนะฮะแล้วก็ทางผู้ปกครองเนี่ยให้การสนับสนุนซึ่งเราเราเล็งเห็นว่าไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นผู้ปกครองก็สำคัญเราก็บอกว่าถ้าผู้ปกครองให้การสนับสนุนคือเขาต้องมารับฟังในนโยบายแล้วก็
ค่ะ
ครับ
วิธีการของเราว่าเราจะต้องทำยังไงมีเงื่อนไขอะไรยังไงนะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะเป็นประโยชน์กับกันทุกๆฝ่าย
ครับ ครับ
ในกรอบระยะเวลาที่ที่จะบรรลุเป้าหมายของโครงการ
อืม
English Day
ครับ
ของเราจริงๆ
ค่ะ ค่ะคุณธรรมพงษ์เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เห็นไปสอนเองเลยหรือเปล่า
ครับ
ครับครับครับก็โดยส่วนตัวก็ชอบฮะ
คะ ค่ะ
อะฮะ
ก็ไปก็ลงเองอะฮะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โห
รู้สึกจะชอบเด็ก ๆ นะ
<laughs> ชอบครับชอบเพราะว่า
ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่
เด็ก
<chuckles> ที่ยืนๆอยู่นั่นอะไรที่ยืน
รอบๆนี่ใครคะเนี่ย
ๆ อยู่รอบ
ๆคือรอบๆนี่เป็นเราเรียกเป็นครูอาสาสมัครของเรานะฮะ
อืม
ๆอ๋อ
ซึ่งซึ่งก็รู้จักกันมาระดับหนึ่งก็มีอาจารย์โรแลนด์นะฮะแล้วก็มีทั้งทีมงานของเขา
ครับ ใครครับอาจารย์โรแลนด์นี่
ท่านเป็นด็อกเตอร์ท่านท่านโรแลนด์กาเซียแกก็เป็นเหมือนกับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อนร่วมพันธกิจนะ
ครับ
ค่ะ
ตอนแรกเราคุยถึงเรื่องของเด็กแล้วก็เราคุยกันเรื่องของภาษาแกก็มีความสนใจ
อืม ครับครับ
นะฮะ
ครับ แล้วยังไงครับแล้วก็เลยมาอาสา
โอ้เห็นบอกมีมาจากหลายประเทศเหมือนกันอาสาสมัคร
ครับ พอพอเราได้พูดคุยกับท่านรองผมก็บอกท่านรองตอนนี้เนี่ยทางสน.
อืม
เขาเปิดแล้วนะนะผมก็คิดว่าผมต้องการคนที่เข้ามาช่วยนะ
ครับ อืม
ซึ่งเราเป็นระบบอาสาสมัครไม่ใช่ระบบต้องไปไปเขาเรียกว่าเราไม่อยากจะไปรบกวนใคร
ครับ
หรือไปเกิดการคือต้องมีใจที่อยากจะทำจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็ได้คุยกับแกว่าคนที่มาทำเนี่ยหนึ่งต้องมีภาระใจอยากจะทำแล้วก็มีความคือเด็กเป็นกลุ่มเป้าหมายคือคือการสอนเนี่ยกลุ่มเป้าหมายสำคัญคือเด็กก็มีลักษณะของเด็กผู้ใหญ่ก็ของผู้ใหญ่คนที่จะมาทำต้องมีใจรักเด็กจริงๆนะแล้วก็บรรลุเป้าหมายที่เราต้องการจะจะมอบให้กับเด็ก
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ต้องการอะไรครับ บรรลุเป้าหมายคืออะไร?
คือ คือเราเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นแกนแต่เราเชื่ออย่างหนึ่งเด็กไทยเนี่ยที่ที่ขาดเนี่ยบางครั้ง จุดเริ่มมันคือเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้ความกล้าจากภายในที่ผมอยากจะรู้สึกว่าให้มี
อืม
คือถ้าเราเด็กเรามีความกล้าเลือกที่จะเลือกที่จะทำแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
รับรองว่าสำเร็จแน่ๆเพราะว่า
เรียนเรียนมาแล้วศัพท์ก็รู้
ค่ะ
สำ
ไวยากรณ์นี่ยิ่งรู้ใหญ่เก่งกว่าฝรั่งอีก
ครับ ครับครับ
อืม
สอบแข่งทีไรก็ชนะฝรั่งทุกครั้งแหละ
<laughs> ใช่
ค่ะ
แต่พูดไม่เป็น
ครับ
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก
ใช่
ๆ ที่ เอ่อ ถ้าทำกันเป็นวงกว้างหลายองค์กรที่ เอ่อ เป็นภาคธุรกิจ หรือเป็นโรงแรมแบบคุณธรรมพงศ์แบบนี้เนี่ยมากันเยอะๆเนี่ย โอ้โห น่าจะเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ครับ
ค่ะ เป็นก้าวเล็กๆ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
นะฮะ
ครับ
ว่าตอนวิธีการสอนหรือว่าบรรยากาศในการสอนเด็กๆ
ห้องเรียนใช่ไหม
ห้องเรียนเป็นยังไงนะคะเชิญ
อ่านะฮะ
ครับ
ค่ะ
เครือข่ายชุมชนวันบางนาวันนี้นะครับ จะพาท่านมาดูความพยายาม ที่จะพัฒนาเด็กไทย แก้ไขจุดอ่อนของคนไทยเด็กไทย ในเรื่องของภาษาอังกฤษ เป็นความพยายามภายในชุมชนเล็ก ๆ ของพวกเรากันเองนี่นะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงครับ งานนี้เรามาที่สนบางนาเรามาดูเด็กๆกัน เพื่อจะสอนภาษาอังกฤษกันเลย
ครับครับ
คิดยังไงฮะถึงมาทำโครงการนี้ครับ
ก็มันเริ่มด้วยความเป็นกันเองของชุมชนที่รู้จักกันก็รู้จักกับทางท่านรองผู้กำกับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบางท่านในสนบางนา
ครับ
ก็รู้สึกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่เรามีภาระใจแล้วก็รู้สึกว่าเด็กเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราสนใจแล้วเรารู้ว่าทาง เอ อี ซี เนี่ยจะใกล้เข้ามาก็อยากจะมีโอกาสเข้ามากระตุ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงความคิดของเด็กในเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องรู้ภาษาอังกฤษอย่างจริงๆจังเราก็เลยพยายามจะสร้างสภาพแวดล้อมของการเรียนรู้ขึ้นในด้านของภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ ทำไมต้องบางนาครับ
ทำไมต้องบางนา คือเราก็เป็นคนบางนา ก็ตอนแรกก็คิดว่าถ้าจะไปทำก็ทำในที่ที่ใกล้ๆเรานะฮะเพราะว่าเราก็เชื่อว่าเราเราเริ่มเราก็น่าจะเริ่มจากคนที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนนะครับ
ครับ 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 ความหวังของโครงการนี้หรือหลักการจะทำอะไรกันบ้างครับ ทำมานานยังฮะ
ก็เราเริ่มที่นี่เราเริ่มมาได้ประมาณแค่เพียงเดือนเดียวนะฮะเดือนเดียวนะฮะแล้วก็เราจะมาเยี่ยมเขาทุกวันอาทิตย์นะฮะก็เราใช้เวลากับเขาอาทิตย์ละสองชั่วโมง
แสดงว่าก่อนหน้านี้เคยทำที่อื่นมาก่อน
ก็ก็เคยฮะก็ใช้สถานที่ของตัวเองที่เป็นที่เป็นบ้านแล้วก็เคยทำนอกจากที่บ้านที่เราเป็นแคมป์โครงการ
หมายถึงว่าเปิดบ้านเราแล้วก็ชุมชนที่อยู่ข้างๆบ้านก็มาได้ผลดี
แล้วก็ชุมชนที่อยู่ข้างๆบ้านก็มา ก็ก็ดีฮะเพราะว่าเด็กเนี่ยมาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความคิดต่อเนื่องแล้วก็สิ่งสำคัญเรารู้สึกว่าผู้ปกครองเองไม่ใช่เพียงแต่เด็กก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ด้วย
นอกจากที่แล้วไปทำที่ไหนอีกฮะ
เราก็มีทำโครงการเนี่ยเราเราใช้ชื่อโครงการว่า English Day นะฮะซึ่งจริง English Day เป็นโครงการที่เราเรียกว่า English Day เป็นภาพของ English Day Thailand อย่างที่นี่เนี่ยเราก็เรียกว่า English Day สนบางนานะฮะแล้วก็ที่ที่เราไปทำที่บ้านเราก็เรียกว่า English Day บ้านประหลัดนะฮะตอนนั้นเป็นชื่อของบ้านที่คนในละแวกนั้นเขาจะรู้จักกันนะฮะซึ่งอยู่แถววงเวียนใหญ่แถวตากสินฝั่งธนแถวนั้นแล้วอีกที่หนึ่งที่เราได้ไปร่วมไปทำเราเป็นโครงการแบบวันเดียวก็คือที่ English Day ที่โรงเรียนเทคนิคระยองที่จังหวัดระยอง
ครับ
เอาเนี่ยคือเราไม่มีสภาพแวดล้อมที่เรียนภาษาอังกฤษหรือเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบังคับให้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกให้เด็กทุกคนสามารถมีโอกาส หรือว่าบางครั้งไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ ไปโรงเรียนนานาชาติ หรือไปเรียนเมืองนอกเนี่ยค่อนข้างจะ
ก็ ยาก
เป็นไปไม่เป็นเป็นได้ได้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำในโครงการเราเนี่ยเราต้องการจะสร้างสภาพแวดล้อมของการพูด
ส่วนหนึ่งนะ
แล้วก็ลักษณะหนึ่งที่เราสังเกตคือเด็กไทยเนี่ยคือยังมีความ ความความอายนั้นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะดึงออกมาจากเขาคือความกล้าที่อยากจะสื่อสาร
เดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
โอเคได้ครับได้ได้
ครับนี่เรากำลังจะมาพบกับคุณครู
ครับครับก็นี่คุณโซฟี่นะครับ Hi Sophie, how are you today? โอเคโซฟี่ครูเขาเป็น volunteer ของเรานะครับก็มาเชื่อคือกลุ่มของเราเนี่ยเราจะ run ชั่วโมงใน สี่สิบ นาทีแรกเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเป็นกลุ่มย่อย ในกลุ่มย่อยลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของเด็กเล็กนะฮะ เด็กเล็กเนี่ย <laughs> สิ่งที่เราต้องการจากเด็กเล็กเลยคือเป็นการเพิ่มคำศัพท์นะเด็กเพราะว่าในรูปแบบของเราเราเชื่อว่าสองสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนอกจากความกล้าคือเรื่องของการเพิ่มคำศัพท์แล้วก็การที่จะกล้าสื่อสารในระดับหนึ่งเนี่ย
ครูแอนหน่อยได้ไหม
อ้าวครูโซฟีนะครับโอเค
โซฟีใช่ไหม
ครับครูโซฟี how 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 do you join this program?
Yes.
Uh, I joined this program. It's a one way of mission
อืม
to reach out the children.
อืมเขาบอกว่าเขาต้องการจะเข้าถึงเด็กๆนะฮะ
แล้ววันนี้มาจะสอนอะไรเด็กๆครับ
So what are you teaching the children today?
Uh, I want to teach them first. They will going to know what is the meaning of the words,
Okay.
and then they will try to make a sentence out of these words.
คือวันนี้เนี่ยเป็นเป็นหัวข้อของเรื่องของการตั้งคำถาม
How many
คำศัพท์อย่าง เช่น
where what what when where who how why?
Uh, the questions, what, when, who, how, why.
Yes.
They try to, um, to look the meaning
Yes.
and then have the meaning. Then they're going to try to have communication, asking questions
ครับ Yes.
each other.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไร ฮะ น้องออย ครับ วันนี้มาเรียนอะไร แม่บังคับมาเปล่า มาเอง สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ วันนี้เรียนสนุกไหมครับ ครับเหรอชอบคุณครูไหม ชอบครูสอนอะไรบ้างตอนนี้ สอนมากี่วันละ สอนอะไรบ้าง สอนอะไรบ้างครับ นี่ถ้าจะเก่งภาษาอังกฤษนะ ถือดิกตลอดเวลานะเด็กคนนี้
นะอ๋อใช่ใช่
ครับ ครับใช่ไหมครับ สอนเด็กไทยสอนพูดภาษา อังกฤษ
So is it hard for you to teach the Thai children?
At first, at first, yes, but if they uh, they know already the words, it's easy.
อ่าเขาบอกช่วงใหม่ๆก็จะยากหน่อย แต่พอเริ่มจับจุดได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้น